เผยข้อมูล ASUS ROG Phone 9 Pro เตรียมใช้จอ 185Hz ทำลายสถิติ Refresh Rate สูงสุดของสมาร์ทโฟน ช่วงหลายปีก่อนสมาร์ทโฟนเริ่มมีค่า Refresh Rate 60 Hz จากนั้นก็เริ่มมี 90 Hz 120 Hz 140 Hz และมาจนถึง 165 Hz ในบางรุ่นล่ะครับ ล่าสุด ASUS ROG Phone 9 Pro Gaming Phone รุ่นใหม่ จะทุบสถิติทั้งหมดเท่าที่เคยมีมาบนสมาร์ทโฟนเลยครับ โดยจอมหลุดอย่าง Digital Chat Station เผยว่า ROG Phone 9 Pro ระบุว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอแบบ LTPO OLED รองรับค่า Refresh Rate 185 Hz ซึ่งสูงที่สุดบนสมาร์ทโฟนเท่าที่เคยมีมาครับ และยังสูงขึ้นจาก ROG Phone 8 และยังสูงขึ้นจาก ROG Phone 8 และ 8 Pro ที่ให้มาที่ 165 Hz เท่านั้นครับ เรียกว่าหน้าจอรุ่นใหม่จะอัปเกรดขึ้นอย่างชัดเจนเลยครับ และในตระกูลนี้ก็มีรุ่นน้อง ROG Phone 9 ก็จะใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Elite ส่วนดีไซน์ก็ยังคงคล้ายกับ ROG Phone 8 Series อยู่ครับ นอกจากรุ่น Pro ที่จะได้จอ 185 Hz แล้ว สเปคของรุ่นธรรมดาอย่าง ROG Phone 9 ก็มีสเปคเผยมาแทบหมดแล้วครับ คือมีหน้าจอแบบ AMOLED ขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 2400 x 1080 พิกเซล 165 Hz ให้กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล พร้อมกล้องหลังเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล และเลนส์ macro 5 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,800 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 65 วัตต์อีกด้วยครับ